สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วเนี่ยจ้าสำหรับเบียร์นะคะวันนี้นะก็มาเจอกันที่ช่อง YouTube I'am fongbeer เหมือนเดิมนะคะแล้วก็นะคะหน้าสดมาอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะไม่ต้องตกใจนะช่วงนี้นะคะโควิดก็อยู่บ้านเหมือนเดิมค่ะไม่ได้ไปไหนเลยนะจ๊ะ อ่ะวันนี้จะมาแนะนำนะคะทุกคนค่ะนี่เลยนะคะเป็น KISAA White Face Anti Melasma Serum นะจ๊ะ ไม่โฟกัสแต่พูดชื่อจบแล้วนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเอาใหม่ KISAA White Anti Melasma Serum นะคะตัวนี้เป็นเซรั่มเข้มข้นเลยนะคะเขาผสมผสานตัวเสาวรสนะคะถึงสองสายพันธุ์เลยนะคะเพื่อแบบนะคะทาปุ๊บนะคะเล็งตรงจะตรงเป้าตรงจุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำนะจ๊ะทุกคนค่ะตัวนี้นะ ซึ่งตัวเสาวรสเนี่ยนะคะก็ขึ้นชื่อเรื่องว่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงอยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะขึ้นชื่อว่าเสาวรสเป็นผลไม้ที่วิตามินซีสูงมากๆแล้วและ KISAA เนี่ยจ๋าเจ้าจ๋าเขาเอาเสาวรสถึงสองสายพันธุ์เลยนะคะมาผสมกันนะทั้งเสาวรสสีทองแล้วก็เสาวรสของไทยนะคะทุกคนค่ะสองสายพันธุ์เลยเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเวลาที่เราทาแล้วนะจ๊ะผิวหน้าขาวกระจ่างใสไร้จุดด่างดำไร้ฝ้าไร้กระไร้ริ้วรอยตีนกาแน่นอนทุกคนค่ะอ่ะตัวนี้นะเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังว่าเขามีสารสกัดอะไรบ้างทุกคนค่ะตัวเสาวรสเนี่ยนะคะช่วยปรับสภาพผิวได้ดีมากๆทำให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใสได้ดีมากๆนะคะเนื่องจากว่าที่บอกว่าเสาวรสเป็นตัวที่มีวิตามินซีสูงใช่ไหมทุกคนค่ะตัวเนี้ยจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วนะคะให้ออกไปและเซลล์ผิวใหม่ที่ขาวสว่างกระจ่างใสจะขึ้นมาแทนนั่นเองนะจ๊ะทุกคนค่ะและยังมีสารสกัดจากปลอสาปอสาซึ่งตัวปอสาเนี่ยนะเขาจะขึ้นชื่อเรื่องการ ทำให้สีผิวเนี่ยมีความขาวอย่างสม่ำเสมอมีความขาวกระจ่างใสแบบสีผิวสม่ำเสมอทุกคนคิดออกปะแล้วก็ช่วยลดเรื่องฝ้าเรื่องกระเนี่ยอันนี้คือดีมากนะคะยังไม่พอนะทุกคนค่ะเขามีตัวรากชะเอมเทศมาด้วยตัวรากชะเอมเทศเนี่ยนะคะรากชะเอมเทศตัวนี้นะคะเขาจะช่วยทำให้นะคะผิวของเรานั้นมีความเรียบเนียนนะคะใครที่แบบว่ารูขุมขนกว้างๆเนี่ยนะคะตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยจ้ะทุกคนค่ะนะคะยังมีกรดอะไรเนี่ยกรดแลคติกด้วยโอ้ my god นะคะแค่สี่สิบเก้าบาทนะคะผสมผสานผสมสารสกัดอย่างเยอะมากนะคะตัวกรดแลคติกเนี่ยนะคะเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนั่นเองนะจ๊ะทุกคนค่ะแล้วก็มีวิตามินซีนะคะซึ่งวิตามินซีจากเสาวรสยังไม่พอยังผสมวิตามินซีเพิ่มเข้าไปอีกด้วยนะคะตัววิตามินซีเนี่ยแน่นอนว่าทำให้ผิวขาวกระจ่างใสแน่นอนทุกคนรู้ใครๆก็รู้นะคะทุกคนค่ะและยังมีวิตามิน บี สาม ที่ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติแน่นอนนะคะทุกคนค่ะแน่นอนว่าตัวนี้มาในราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นโอเวอร์วังเดี๋ยวให้ดูตัวเนื้อครีมของเขาดีกว่านะคะว่าเนื้อครีมเนี่ยเป็นยังไงเนื้อเซรั่มเป็นยังไงนะคะอ่าหน้าตาใกล้ๆก็มาในรูปแบบสีม่วงระดับนี้นะคะอ่ะ นี่เลยนะคะหน้าตาดีมากทุกคนค่ะเป็นเซรั่มเสาวรสนะคะโอ้โหสารสกัดเวอร์วังในราคาแค่สี่สิบเก้าบาทให้ดูเนื้อเซรั่มของเขากันนะคะ อ่ะ โฟกัสสิลูกอ่าให้ดูเนื้อเซรั่มใกล้ๆนะคะ นี่เลยนะคะ เนื้อเซรั่มก็จะมาประมาณนี้เนาะใสๆออกเหลืองๆเหลืองๆใสๆนะคะ นี่นะ เนื้อเซรั่มซึมง่ายมากทุกคนค่ะ ซึ่งตอนแรกอ่ะอันนี้เบียร์เพิ่งใช้ไปได้แค่สองวันนะคะ เนื่องจากว่าครีมที่ใช้อยู่ประจำหมดนะจ๊ะ ตัวช่วยของเรานะคะ ครีมหมดทำไงเข้าเซเว่นสิจ้าทุกคนขานะคะ ใช้ไปประมาณสองวันทุกคนขาก็ได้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 เรื่องอยู่เรื่องแบบอ่ะรอยรอยรอยแผลเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ รอยจุดด่างดำเล็กๆน้อยๆเนี่ยเออมันก็ค่อยๆจางลงได้ดีนะคะ ซึ่งขอบอกเลยว่านะคะ ทาไปแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ตึงไม่เอียดหน้าไม่แสบผิวเลยนะ วิตามินซีเยอะขนาดนี้เอ้ยไม่แสบผิวบางคนอาจจะกลัวว่าเป็นเสาวรสเป็นผลไม้ที่มีออกฤทธิ์เป็นไปทางกรดใช่ป่ะเปรี้ยวๆใช่ป่ะอาจจะกลัวว่าอาจจะแสบ หรือว่าอะใครที่เป็นรอยสิวอะไรอย่างนี้อาจจะกลัวว่ามันจะแสบทุกคนแต่ว่าอันนี้ไม่แสบเด้อนี่เลยทาให้ดูนะคะ อันนี้หน้าสดนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จยังไม่ได้ลง ยังไม่ได้ลงครีมอะไรเลยเพราะว่าก็มีตัวนี้แหละที่ลงได้ช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันหมด <laughs> นะคะ นี่เลยนะเข้าไปในเซเว่นนะคะ แนะนำเลยเป็นอีกหนึ่งเซรั่มเป็นอีกหนึ่ง item นะคะสำหรับสาวๆที่กำลังมองหาพวกเซรั่มที่ดีๆมากๆนะคะ แล้วก็แบบราคาถูกอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตรงจุดเลยตอบโจทย์มากนะคะ ใครที่แบบเออตีนกาเยอะรอยฝ้ากระเยอะอะไรอย่างนี้นะคะซึมเร็วนะทุกคนค่ะเวลาทาก็แนะนำให้ทาหน้าและทาคอไปพร้อมๆกันเขาจะได้ตึงและขาวเนียนกระจ่างใสไปพร้อมๆกันนะจ๊ะไม่ใช่โอ้หน้าอย่างขาวเลยคออย่างดำเลยแม่จ๋าอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ซึมง่ายมากทุกคนค่ะ ได้แล้วมันโฟกัสไหมทุกคนค่ะ แก่แล้วอะตาไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยเห็นไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่า อ่ะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะคือซึมง่ายมากนะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนนะ วันนี้ก็แค่แบบอยากจะมาแนะนำเซรั่มนะคะที่นะคะอยู่กับเราในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า อะไรเบอร์นี้นะทุกคนค่ะออกจากบ้านก็ไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้เงินก็ไม่ค่อยมีต้องประหยัดนะคะอ่ะนะคะถึงแม้ว่าจะราคาถูกนะจ๊ะแต่คุณภาพเนี่ยไม่กะโหลกกะลานะคะ คือใช้ดีมากนะการันตีเลยว่าไม่แสบผิวแน่นอนนะ และทำให้ผิวมีความเนียนมากๆเลยทุกคนค่ะไปตามโลดที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทนะจ๊ะเซรั่มเสาวรสโอเคสำหรับวันนี้นะเบลก็ต้องขอตัวแต่งหน้าแล้วก็ไปทำงานก่อนนะทุกคนค่ะวันนี้นะคะทำงานในบ้านคราถ่ายคงถ่ายคลิปถ่ายงานในบ้านนี่แหละทุกคนไม่ได้ออกไปไหนนะแต่งหน้าก็จะเบาๆบางทีก็ลงเซรั่มเสร็จแล้วก็ไปทำงานโอเคไปแล้วพูดมากแล้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ